สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูบีมในรายวิชาภาษาไทยชั้นป สอง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทบทวนเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งวรรณยุกต์เราเรียนกันไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นการทบทวนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆทำแบบฝึกทักษะ หน้าที่เจ็ดถึงหน้าที่เก้านะคะ โดยวรรณยุกต์จะแบ่งเป็นสี่รูปห้าเสียงนั่นเอง สี่รูปได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานั่นเองค่ะ ส่วนห้าเสียงมีอะไรบ้าง ได้แก่เสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวานั่นเองค่ะ โดยให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดลงเล่มทักษะภาษาเล่มนี้นะคะ ในหน้าที่เจ็ดนะคะ อ่านคำที่ผันเสียงวรรณยุกต์ในวงเล็บ แล้วเลือกคำมาเติมในช่องว่างให้ได้ใจความ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆหนึ่งข้อนะคะ โดยจะมีช่องว่างให้ จุดจุดจุด ออกไข่หลายฟอง และมีวงเล็บด้านหลัง ไก่ ไก่ ใกล้ ไก่ ไก่ อะไรคะ ออกไข่หลายฟอง อ่า ไก่นั่นเอง เด็กๆก็เลือกคำว่าไก่มาเติม ส่วนข้อที่สอง ภูผา จุดจุดจุด น้ำแข็งใสให้ใบบัว ภูผาทำอะไรนะ ปอน ป่อน ป้อน ป้อน ปอน เด็กๆลองเลือกคำที่ถูกต้องมาเติมลงในช่องว่างนะคะ โดยมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อ เด็กๆลองฝึกอ่านประโยค ฝึกผันวรรณยุกต์ แล้วนำคำที่ถูกต้องมาเติมนะคะ ส่วนหน้าที่แปดนะคะ เขียนคำลงตามช่องวรรณยุกต์ แล้วอ่านผันวรรณยุกต์ โดยจะกำหนดคำมาให้ และมีวรรณยุกต์ทั้งหมด ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานั่นเอง เขายกตัวอย่างว่า อุย อุยไม้เอก อุย อุยไม้โท อุ้ย อุยไม้ตรี อุ้ย อุยไม้จัตวา อุย ส่วนข้อถัดไป เขากำหนดคำว่า ไก เด็กๆก็เติมไกไม้เอก ไก่ ไกไม้โท ไก้ ไกไม้ตี ไก้ ไกไม้จัตวา ไก๋ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนข้อที่เหลือเด็กๆลองฝึกเติมคำให้ถูกต้องและอย่าลืมฝึกอ่านผันวรรณยุกต์กันด้วยนะคะ ส่วนหน้าที่เก้านะคะ ให้เด็กๆนะคะ คัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ